อะไรนะ
อ่ะครับมาแล้วครับ ขออภัยครับ
ถอยออกแล้วใช่ไหม
อ้าวมาต่อ พหุลตัทธิตครับลงอารุปัจจัยนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรอยู่เนี่ย อ่ะครับมาต่อพหุลตัทธิตครับ พหุลตัทธิต มีปัจจัยหนึ่งตัวคืออารุปัจจัย อารุปัจจัยแทนศัพท์ว่ามาก
อ่าปกติ
หรือ
ปกติ
ปกติ ก็ได้นะ
ค่ะ
แทนศัพท์ว่ามากหรือปกติก็ได้ครับ ก็เวลาวิเคราะห์ก็ จะเป็นอย่างนี้ตัวอย่างที่เขาให้มาก็คืออะ ทิชาลุ แปลว่าเอาวงเล็บชะโนอะชโน อันว่าชน มี มีอาพิชชา มาก เวลาวิเคราะห์ก็เอา เอาอภิชาออกมา ใช่ไหมอภิชาแจกเป็นปฐมาวิภัตติ แจกเป็นปฐมาวิภัตติแล้วก็ ตรงนี้ ตะศัพท์ ให้แจกเป็นฉัตถี ฉัตถีวิภัตติ แล้วก็อะไรนะถ้าแปลว่ามากก็ พระหุละ อืม แล้วก็รูปสำเร็จใช่ไหมเป็น อภิชาลุอัญญบท ใช่ไหม อ่านี่ยังไม่เสร็จนะนี่โครงของการวิเคราะห์ก็ประมาณนี้ครับ อภิชาตัวนี้เป็นนามนามอยู่แล้วเป็นอิทธิลิงนะศัพท์เดิมของเขาเป็นอิทธิลิงแจกเป็นปฐมวิภัตติอภิชาอันว่าอภิชา ตะศัพท์ให้แจกเป็นฉัตถีวิภัตติโดยยึดลิงวจนะตามอัญญบท ก็เป็นโดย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 ที่เราเห็นส่วนใหญ่มันจะเป็นตัสสะใช่ไหม แต่เวลาวิเคราะห์เขานิยมใช้อัสสะครับ อัสสะพหุละ แปลว่ามากเป็นตัวขยายอภิชาว่ามันมีมากใช่ไหม พหุละตัวนี้ต้องแจกให้มีลิงวจนะวิภัตติตรงกับอภิชา อภิชาเป็นอิทธิลิงอันนี้ก็ต้องเป็นอิทธิลิงด้วยก็เป็นพหุลา นี่เสร็จแล้ว เวลาแปลรูปวิเคราะห์ก็อภิชาอันว่าอภิชา ดูบนกระดาน อภิชาอันว่าอภิชา อัสสะ ชะ ชนัสสะ แห่งชนนั้นหรือว่าของชนนั้น พหุลา มาก โสชโนอันว่าชนนั้นอภิชาลุชื่อว่ามีอภิชามากเออ ได้ไหม อารู้ปัจจัยแทนคำว่ามีจุดจุดจุดมากครับ มีจุดจุดจุดมาก พอได้ไหมครับ อ่า ถ้าเปลี่ยนชนะนาโอเป็นชนาเป็นพหุอะไรต้องเปลี่ยนบ้าง อัสสะต้องเป็นอัสสาใช่ไหม อืมอัสสา ไหนอะ อัสสาโยกอะไร
อาสาชนา
อัสสาชนาเอา แล้วเมื่อกี้บอกว่าหก
ก็ต้องเป็นหกเสียงไม่ถูกไง
ก็หกไงแล้วอัสสาโยกอะไร
อาสาก็โร
อัสสาโยกชนะอีกเอาชนะ
ใช่ ก็ต้องชนะ สา
ชนานัง
ชนานัง
ชนา นาง อาสาชนานางใช่ไหม เอออาสาชนานัง มันคือตาศัพท์ใช่ไหมเนี่ย
ลาสา
อาสาคือตาศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ตาศัพท์ มันคือตาศัพท์ตาศัพท์ลิงอะไรเนี่ย
ไอ้ทีลิง
องลิง
โยกโยก
ไอ้สีลิง
อ้าวแล้วโยกชนะชนานังอ่ะ
ก็เป็นอัก็เป็นอิทธิอาสาอิทธิลิงเนี่ยมันชนาอิทธิลิงไม่ใช่เหรอ
อ้าว
อัดสามเป็นพหูไง
อาสาเป็นพหุใช่ไหม เอออโสอาสาใช่ไหมอสังอเสอเสนะอเสหิอเสภิใช่ไหม
มันมาจากตัดสอง
มาจากตาศัพท์ใช่ไหม แล้วโยกศัพท์อะไรชนานังใช่ไหม แสดงว่าตาศัพท์ตรงนี้ตรงเป็นปุงลิงใช่ไหม แสดงว่าตาศัพท์ตรงนี้ต้องแจกแบบปุงลิง ไหนตาศัพท์ในปุงลิงแจกยังไง
ชนานัง
ถามตาศัพท์แจกยังไง
โสเตตังนังเต
เตตังนังเต
เต
เตนะ
มะ เตหิอัสสะอัสสะเตสังเตสานังเนสังเนสานังอัสมาอัสมาตัมหาเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสานังเนสังเนสานังอัสมิงอัสมิงตัมหิเตสุ
ไหนอาสาอยู่ไหน ไม่มี
ไม่มีเลย
ไหนนับวงว่านับวงว่า ตังตานิตังนังตานิเตนะเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสังเนสังเนสนังตัสมาอัสมาตัมหาเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสังตัสมิเนสังเนสนังตัสมิอัสมิตัมหิเตสุไหนอ่ะอาสาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ในอิทิลิง
อยู่ในอิทธิลิงอ่าไหนอ่ะ
นั่นไง
นี่อ่ะ
น่ะ
อ้าว
อ๋อชนาเป็นพหูชนาไม่ได้เป็นอิทธิลิงนะ
เราต้องแตกแจกตะสาบให้เป็นฉัตถีใช่ไหม
อ่า
เป็นเตสัง แล้วเมื่อกี้ใครบอกเป็นอัสสาเนี่ย
โยมบอก
อ่าแล้วสรุปเป็น
ที่เป็น
เตสังใช่ไหม
เตสัง
แต่โดยความนิยมเขาใช้เนสังครับ
เนสังเน
ซึ่งเตสังมันก็ถูกนั่นแหละแต่ว่า ในตำแหน่งที่วางที่สองเนี่ยเขาจะนิยมใช้ตัว อ่าเนสังครับ อืม งงไหม มันเกิดจากการแจกศัพท์ไม่แม่นนะนะ พอแจกไม่แม่นก็โดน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 ถีบลงทะเลเลยนะ บอก อัสสะเป็นอ่าเอกวจนะเป็นอัสสะอ่าพอเป็นพหุวจนะเป็นอัสสานะเป็นโสสาเลยนะ
อืม
ถูกหรือยังถูกหรือยัง ไม่เข้าใจเนาะยากเนาะ อ๋อ
เข้าใจมันจำไม่ได้
ตะสาบ แจกเป็นฉัตถี จะเอกะหรือพหุขึ้นอยู่กับอัญญบทพออัญญบทเป็นพหุ
เป็นพหูนี่ก็เป็นพหู
อันนี้ก็ต้องเป็นตัสสะอัสสะเตสังเตสานังเนสังเนสานังก็ใช้เนสังไป คนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องกันเลย คนละเรื่องกันเลย
เป็นประธานไม่ได้แต่ก็ชอบใช้เตสังอาจารย์ว่าอย่างเงี้ย แต่จะมาเตสังแล้วเราก็ลืมเราก็
เป็นประธานได้แต่ต้อง
ประเด็นคือประเด็นคือ
โยกมา
ตอนแรกบอกเตสัง
อ่า
แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าเขานิยมใช้เนสัง
เข้าใจ
เพราะว่าถ้าเอามาวางไว้ถ้าเขาวางไว้ตำแหน่งที่สองเขาจะนิยมใช้ตัว ตัวตัวที่เป็นนอนหนูไงเนี่ย นั่งเนเนสังเนสานัง อืม ประมาณนี้ อภิชาโนอภิชาเนสังชนานังแห่งชนทั้งหลายเหล่านั้นพหุลามาก สาอะไรนะ สาชนาไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เออ
โสชนา เตชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอภิชาลุชื่อว่ามีอภิชามากใช่ไหมเตชนานะ
ได้ไหม
โสเต
โสเตไงโสเตโสเต
เตชนา
โสเตชนา อ้าวต่อไปถ้าเปลี่ยนโจทย์เป็น ก็ ก็เป็นเต ชาลุก็ผิดนะ ต้องเป็นปุการันต้องเป็น คะ ชาละโว ชาลู ใช่ไหม
ค่ะ
ปุการันต้องเป็นพหุด้วยนะ ชาละโวชาลูใช่ไหม อืม อืม อ่าต่อไปถ้าเปลี่ยนโจทย์เป็น มีอภิชาเป็นปกติ เวลาวิเคราะห์ก็ เอาอภิชามาตั้งหน้า อะไรอ่ะเป็นปกติอ่ะของใครของใคร ของชนนั้นก็ ก็คือตะศัพท์ใช่ไหม
ค่ะ
ตะศัพท์ที่แจกเป็นฉัตถี ก็เป็น โดยปกติเราจะเจอตัสสะใช่ไหม แต่พอเป็นตัวนี้มันจะใช้อัสสะครับอัสสะ แล้วก็คำว่าปกติ
ปกติ
อืมแล้วก็โสชโนอันว่าชนนั้นชื่อว่าอภิชาลุ ได้ไหม อภิชาอันว่าอภิชาอัสสะชนะสะของชนนั้นปกติ เป็นไม่ใช่อภิชาอันว่าอภิชาปกติเป็นปกติ อัสสะชนะสะแห่งชนนั้น โสชโนอันว่าชนนั้น อภิชาลุชื่อว่ามีอภิชาเป็นปกติโอเค ถ้าแปลว่ามากต้องแปลประธานแล้วฉัตถีแล้วค่อยมาแปลมาก ถ้าแปลว่าเป็นปกติ แปลประธานแล้วแปลเป็นปกติแล้วค่อยมาแห่ง โอเคไหม อ่าโอเคอ่าเปลี่ยนเป็น เป็นเป็นเป็นอาสามเหมือนเดิมแล้วกันนะ ปึ๊บ ชาลุอ่ะชโนนะ ตรงนี้แปลไงอภิชาอันว่าอภิชา อาสะชนะสะของชนนั้น พหุลามาก โสชโนอันว่าชนนั้นอภิชาลุชื่อว่ามีอภิชามาก แต่ถ้าแปลว่าเป็นปกติก็ต้องแปลประธานแล้วแปลเป็นปกติก่อนแล้วค่อยแปลแห่ง อภิชาอันว่าอภิชา ปกติเป็นปกติอาสะชนะสะแห่งชนนั้น โสชโนอันว่าชนนั้นอภิชาลุชื่อว่ามีอภิชาเป็นเป็นปกติ เป็นปกติใช่ไหมมีอภิชาเป็นปกติ อารูปปัจจัยแทนคำว่ามีจุดจุดจุดมากหรือมีจุดจุดจุดเป็นปกติ เห็นนะ ทะยาลุ เป็นอะไรดี ภิกขุ อ่านว่าภิกษุ มี ความเอ็นดูใช่ไหม อ่ะเป็นปกติใช่ไหมอ่ะเป็นปกติ อ่ะวิเคราะห์ยังไง เอาอารุปัจจัยออกไปก่อนก็จะเหลือทะยะ ซึ่งจริงๆมันคือทยาครับอิทธิลิงครับทยาเป็นอิทธิลิง เราต้องการจะแปลว่ามีจุดๆๆเป็นปกติใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็นตะศัพท์ใช่ไหม ที่แจกเป็นฉัตถีใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นมีคำว่า อ่าต้องเอาปกติมา แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปสำเร็จใช่ไหมอัญญบทใช่ไหม ก๊อปปี้ไปเลยทยาลุภิกขุใช่ไหม ตาศัพท์ตัวนี้แจกเป็น อัตสะ เสร็จยัง ยังเหรอ เสร็จแล้วนะ โอเคเวลาแปลรูปวิเคราะห์ก็ทะยา อันว่าความเอ็นดู นี่แปลปกตินะ ต้องแปลตัวนี้ก่อนนะปกติเป็นปกติอัสสะ
ภิกขุสะ
ภิกขุสะแห่งภิกษุนั้นโส
โส
โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นทายาลุชื่อว่ามีความเอ็นดูเป็นปกติ
พยามาจากอะไร พยา พยาเอ็นดูมาจากอะไร
เป็นนามนามครับ
เขาชื่อเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ทยาแปลว่าความเอ็นดูครับ
ค่ะ ตัวเขาเอง
ถ้าอยากรู้อีกใช่ไหมเอาได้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  ได้หาให้ได้ครับ อ่าทยา แล้วความเอ็นดูความกรุณาความเกื้อกูล ความการุณ ความตามความอะไร ความเอ็นดูเนืองๆอะไรประมาณนี้แหละอ่ะ วิเคราะห์ได้สี่แบบครับ ทยามาจากทยธาตุในความเบียดเบียน เบียดเบียนอ่ะกิริยาใดย่อมเบียดเบียน ซึ่งความทุกข์ของตนด้วย ซึ่งความทุกข์ของผู้อื่นอ่ะซึ่งความทุกข์ของผู้อื่นด้วยซึ่งความทุกข์ของตนด้วยเพราะเหตุนั้นกิริยานั้นชื่อว่าทยาทยธาตุในความเบียดเบียนลงอาปัจจัยลงอาอิทธิลิงครับ สรุปว่าทยามาจากทยธาตุที่แปลว่าเบียดเบียน อ่าวิเคราะห์มาจากเบียดเบียนอะไรเบียดเบียนความทุกข์ผู้อื่นและความทุกข์ของตนครับ วิเคราะห์ที่สองเขาว่าไง ทยติแปลว่าย่อมให้ครับย่อมให้ บุคคล ย่อมให้ทยติแปลว่าย่อมให้นะ อภยังซึ่งความไม่มีภัย ซึ่งอภัย สัตตานังแก่สัตว์ทั้งหลายเอตายะ ธรรมชาติยาด้วยธรรมชาตินั่นอิติเพราะเหตุนั้นธรรมชาติ นั้นชื่อว่าทยาแปลว่า ธรรมชาติเป็นเครื่องให้อภัยแห่ง สัตว์แก่สัตว์ทั้งหลาย ทยะตัวนี้ในความหมายว่าให้ครับให้อภัย ต่อไป วิเคราะห์อีกว่า ทยติซึ่งทยติแปลว่าคัจฉติแปลว่าย่อมไป ย่อมไป อะไร ย่อมไป ย่อม ที่เป็นไปสม่ำเสมอ ไม่ทำการจำแนก เป็นไปสม่ำเสมอไม่ทำความจำแนกใน ชนผู้เป็นบาปหรือชนที่เป็นคนดีอ่า ไม่แยกแยะครับ อืม ธรรมชาติฟังแล้วงงไหม อยากรู้อีกไหม อืม เอาเป็นว่าทยาแปลว่าความเอ็นดูจบครับอ๋อถ้าอยากรู้แบบรายละเอียดก็นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย อืมมันจะละเอียดไป มันเหมือนปุคโลแปลว่าบุคคลยังไม่เคยเห็นอยากรู้เลยว่าทำไมแปลว่าบุคทำไมบุคคลมาจากอะไรชโนนโรเออ อืม อ่ะไหนต่อ ทยาตัวนี้แปลว่าความเอ็นดูเป็นอิทธิลิงครับทยานุความเอ็นดูเนาะ อ่ะถ้าเปลี่ยนโจทย์เป็น เอ่อมาก มีความเอ็นดูมาก จะวิเคราะห์ว่าไงครับ
พยา
ทยา
อัสสะ
อัสสะ
พหุลา
โอ้ยอ่านหนังสือตอบก็มันยิ่งง่ายสิอย่างเงี้ย เอ่อพระหุลา
พยาลุ
ทยาลุ อืมวงเล็บ ภิกขุ อืมแปลว่าไงทยาอนุความเอ็นดู อัสสะภิกขุสสะของภิกษุนั้นพหุลามาก โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นทยาลุชื่อว่ามีความเอ็นดูมาก ใครดี ใครดีใครดีใครดี
ปัญญาลุ อันว่าภิกษุณี ภิกขุณี
มีอะไรดี มีอะไรดี
เมธา
ปัญญารู้มาจากอะไรครับ
ปรากฏค่ะอาจารย์
ปัญญารู้มาจากอะไรครับ มันคือตัทธิตใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นตัทธิตมันต้องเอานามมาต่อกับปัจจัยในตัทธิตใช่ไหม นามตัวนี้คืออะไร
ปัญญา
พอดึงพอดึงอารุปัจจัยข้างหน้าจะเหลืออะไร
ปัญปัญปัญญา อาลุ เอาปัญญา
ปัญญาแปลว่าอะไรก่อนนะทำบอกว่าเป็นปัญญา
เลยเลยมาเหมือนโง่
หมดไหมอ่ะปัญญาปัญญา
ปัญญาแปลปัญญาไม่ใช่เหรอ
ฉลาดมีความรู้
เป็นวิเศษณะแปลว่าฉลาด
แปลฉลาดเออปัญญาแปลฉลาดอ้าวถูกนะเนี่ย
เออ
เออแล้วลงอานุปัจจัย ใช่ไหมอาจารย์
คือมันต้องมีนามนามเป็นมากหรือมีนามนามเป็นปกติ ตัวนี้ต้องเป็นนามนามไม่ใช่คุณนาม ต้องเป็นปัญญาครับ บวกอารุใช่ไหม
ปัญญาลงอานุ
อารุ
เรียนอะไร
ปัจจัย
หายไปไหน อารุปัจจัยนะ ปัญญารู้มาจากปัญญากับอารุปัจจัย
อ๋ออ๋ออันนั้นมันเหมือนกันลบลบไป
มีอะไร
มี อา กับ อา เหมือนกัน ใช่ไหม
ลบลบอาข้างหลัง
เออลบ อา
วิเคราะห์ยังไง
วิเคราะห์ยังไง
ปัญญา
เอาปัญญาอีกเหรอ
ปัญญา ปัญญา ลงอะไรปัจจัย
อายุมา
เออมันต้องมีค่าใช่ไหม ใจ
อ๋อให้วิเคราะห์แบบนี้ดู จะเอาอะไรเป็นปกติเหรอ อาจารย์เอาอะไรเอาอะไร ให้อาจารย์เป็นอะไร เป็นเป็นมากเป็นปกติเป็นมาก อ๋อเป็นมากมีมาก มากก็เป็นอา อาสาก็เป็นอา อานุอ่ะ อะไร
ภิกขุนิยา
เป็นเป็นพหุลา แล้วก็ปัญญานุ
เอาแปลรูปวิเคราะห์ไปไงครับ เอาแปลไงเสร็จแล้วยังอ่ะเสร็จแล้วยังอ่ะ เสร็จแล้วแปลรูปวิเคราะห์
ว่าปัญญา พหุลา ไม่ใช่ต้องเอาพหุลาก่อนต้องพหุลาก่อนต้องฮะปกติ เอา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 อาสา อาสา ภิกขุนี ภิกขุนีก็เป็นหก
ภิกขุนีนะ
ไม่ใช่ภิกขุนีก็เป็นหกด้วยเป็นฉัตรสี ฮะ ปกติต้องแปลก่อนเนี่ย ลา ฮะ มาก เป็นเป็นเป็น ภิกขุ ภิกขุนิยา ใช่ไหม อัสสาภิกขุนิยา
แห่ง
เอาทั้งหลายด้วยโอ้
ไม่มีทั้งหลาย ปัญญา พหุรามากอัสสาภิกขุ เอ่อ ภิกขุนิยาอาสาภิกขุนิยาใช่ก็เป็นบทเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ปัทมาแล้วเป็นปัทมาแล้ว ตรงสา สา สาภิกขุนี
ตรงไหน อ๋อแปลแล้วเหรอสำเร็จรูปแล้ว
ชื่อว่า มีปัญญา
เอาขออีกรอบครับขออีกรอบ
ปัญญา อันว่าปัญญา อาสาภิกขุนิยา แห่งภิกษุณีนั้น พหุลา มาก สา ภิกขุณี อันว่าภิกษุณีนั้น ปัญญายุ ชื่อว่ามีปัญญามาก
เอาวิเคราะห์ยังไง
ปัญญา
วิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ยังไง
ปัญญา